ครับ วันนี้เฮามาต่อค่าวนะครับ บาท วรรคตี้ 2 นะครับ หันก่อครับ ในบาทแรกนี่นะครับ วรรคตี้ 2 นี่จะต้องลงด้วยเสียงจัตวานะครับ ท่านจะเอาเสียง เอากำไหนก็ได้นะครับ ขอหื้อมันเป๋นเสียงจัตวานะครับ เสียงจัตวานะครับ ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างวรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 2 นี่ก็จะมีก๋านสัมผัสสระนะครับ สัมผัสสระ เรา สองกำแรกของวรรคตี้ 2 นี่นะครับ กับกำต๊ายของวรรคตี้ 1 เนี่ยนะครับ ถ้าเป๋นสระนะครับ แต่ถ้าบ่ใจ้เป๋นสระแล้วครับ ก็เป๋นเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ เป๋นสัมผัสด้วยเนื้อเรื่อง เป๋นเรื่องราวตี้เตียวต่อเนื่องกั๋นนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น เรื่องปากต๊องนะครับ มา ความจริงมันก็จะต้องอ๊องๆ นองๆ มองๆ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเฮาบ่เอาสัมผัสด้วยสระ เฮาก็เอาแบบเรื่องตี้มันฮู้เรื่องกั๋นนะครับ ตี้มันต่อเนื่องกั๋นมานะ เรื่องปากต๊องมาก่อน เนี่ย มาก่อน หันก่อ ต๊องมาก่อน ก็ได้นะครับ มา มานะครับ มาเสียงสามัญ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ มาก่อน ก่อน เสียงเอกใจ๊ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ก่อน มาก่อนนะครับ ตั๋วอะกั๋นย่อนเอาไว้ตังลุ่มนะครับ หันก่อครับ ตั๋วละ หันก่อ มาก่อน หันก่อว่าบ่ได้สัมผัสด้วย บ่ได้สัมผัสด้วยสระนะครับ เป๋นสัมผัสด้วยเนื้อเรื่องนะครับ มาก่อนใผ มาก่อนใผ ใผ ใผนะครับ มาก่อนใผ ใผ สองอันนะครับ หันก่อ ใผ ใผ สองอันนะ ถ้าเฮาบ่ต้องก๋านเขียนยาวอี้ เฮาก็ใส่ไม้ซ้ำตรงนี้นะครับ ไม้ซ้ำ ไม้สองน้อยเนี่ยนะครับ มันอี้ ใผ ใผนะครับ หันก่อครับ มาก่อนใผ ใผ ได้แล้ว ได้แล้วนะ ใผ นี่เสียงจัตวานะครับ มา ใผนะครับ ทีนี้เฮาก็มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 2 แล้วนะครับ แบบตี้ 2 นี่ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ อักษรไทยเนี่ย ยืมอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ตังบนนี่นะครับ มา แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปตวยนะครับ เพราะว่าสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นบางครั้งนะครับ ก็มีก๋านบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ มานะครับ มา ตั๋วมะนี่ยืมตั๋วมอม้านะครับ มาเทียบนะครับ มาไม้ก๋านะครับ สระอานะครับ มา หันก่อครับ มาก่อนนะครับ ตั๋วกะนี่ก็ยืมตั๋วกอไก่นะครับ มา ไม้เอกนะครับ ไม้เอกก็แตนตั๋วไม้เยาะนี่นะครับ หันก่อครับ ตั๋วอะกั๋นย่อนนะครับ ตั๋วอะกั๋นย่อน ตั๋ว เอาตั๋ว ออ่างนะครับ ก่อนนี่นะครับ ก่อนตั๋วนี้ความจริงเปิ้นเขียนไว้ตั๋วละนะครับ ทีนี้เฮาบูรณะแล้วนะครับ บูรณะกำศัพท์แล้วนะครับ บูรณะกำศัพท์ก็คือ ถ้าเฮาจะเขียนตรงตั๋วก็เอาตั๋วละมาเขียนเนี่ยนะครับ แต่เฮาต้องฮู้ว่ากฎเกณฑ์ในภาษาล้านนานั้น เมื่อตั๋วนะนะครับ ตั๋วนี้เป๋นตั๋วนะสะกดนะครับ ไว้ตางบนเนี่ย เปิ้นเอาตั๋วละมาเขียนแตนบ่ได้นะครับ อันนั้นมันความจริงมันเป๋นตั๋วนะนะครับ ทีนี้เมื่อเฮาฮู้ว่าเป๋นตั๋วนะ เฮาก็เขียนเป๋นตั๋ว เอาตั๋วนอหนูมาแตนตั๋วนะนี่ได้นะครับ นี่เนี่ยตั๋วนะนะครับ ตั๋วละนี่นะครับ หันก่อ มาก่อน ไผ ไผนะครับ ไม้ไก๋นะครับ สระไอนะครับ ไผนะครับ ตั๋วผะนะครับ ยืมตั๋วผอผึ้งมาเป๋น หันก่อครับ ไผ ไผ ไผสองตั๋วนะครับ ใส่ไม้ซ้ำไว้ครับ หันก่อครับ ได้แล้วนะครับ แบบตี้สองนะครับ ทีนี้ก็มาแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามนี่ ปริวรรตแบบตี้สามนี่ มันคือก๋านเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตางบนปู้นนะครับ เอาหูฟังนะครับ หลับต๋าอย่างก็ได้นะครับ เอาภาษาไทยเขียน สะกดเขียนนะครับ มานะครับ มา มาไทยนะครับ มาไทย มาแบบไทยนะครับ แบบภาษาไทยนะครับ มา ก่อน พอดีมันตรง มันเหมือนกั๋น ตรงตัดอีกก็แล้วไปนะครับ ไผ ไผ ไผนะครับ ไผนี่ ในภาษาไทยเปิ้นใจ๊ตั๋วไม้ม้วนนะครับ ไผ หันก่อครับ ไผ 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 วันนี้มันยากนะครับ วันนี้มันยากนะครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ สองวรรคนะครับ เรื่องปากต้อง มาก่อน ไผ ไผนะครับ วันพูกนี้เฮาจะต่อแถมวรรคนึ่งนะครับ เป๋นวรรคตี้สามนะครับ